อืม มาค่ะ อืม อร่อยด้วยล่ะ ขอโทษขออภัยเปิ้นบ่กินไข่ลูกเด้อ เนี่ยมองนี่มันสิมันเป็นโตมัน อืม อืมคือโต บ่กิน บ่กินดอก ใครไม่กิน ตัวก็เอาตัวมันออกอืม ส่วนตัวเราเอาตัวมันออกเด้อเป็ดดำ อืม สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ มาเด้อค่ะวันนี้พามากินไข่ลูกเป็ดค่ะพี่น้อง ไข่ลูกเป็ดเวียดนามน้องสาซื้อมาฝากเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆเด้อน้องสาเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ฝากน้องเพิ่นซื้อเพิ่นก็ซื้อมาฝากคือเก่าขอบคุณมากๆค่ะ สิกินหน่วยใดดี บ่ได้กินโดนมากเลย อันนี้มันมีโตเด้อค่ะบัดที่นี่เราก็เลยอั่นแกะลูกมันออกเนาะเนี่ยมันสิมีโตลักษณะคือจังซี่ไหมคะ เนี่ยเนี่ยตัวมันจะอยู่ข้างนี้ ผู้ใดบ่กินโตมันก็แกะออกเด้อน้องเพิ่นมีอัน อันนี้นำไหมคะ มีอันนี้ด้วย เกลือพริกไทย ลองเบิ่งแล้วก็ตำแจ่วอัน อันนี้มาให้นำ แจ่วอัน ซีฟู้ดใส่กระเทียมดอง อืม เกลือพริกไทย ผักแพรว อืม แซ่บ แล้วก็น้องเพิ่นตำแจ่วนี่มาให้ กระเทียมดอง อืม อร่อยดี แจ่วซีฟู้ด อืม มาค่ะ อืม อร่อยด้วยล่ะ ขอโทษขออภัยเปิ้นบ่กินไข่ลูกเด้อ เนี่ยมองนี่มันสิมันเป็นโตมัน อืม อืมคือโต บ่กิน บ่กินดอก เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่เนาะ น้องมันซื้อแบบว่า ซื้อมาแล้วเพิ่นก็ต้มมาให้นำแหม ได้มาให้จักหน่วยเมื่อกี้กิน สองสี่หกแปด สิบหน่วย ตำแจ่วมาให้พร้อม พร้อมใบอัน ใบอหย่างเนี่ย ผักแพรว อันนี้รู้เอาอันโตมันออกแล้วค่ะ อืม แซ่บ ใครไม่กิน ตัวก็เอาตัวมันออก ส่วนตัวเราเอาตัวมันออกเด้อเป็ดดำ อืม กินกับอันเกลือพริกไทยแซ่บนะ อืม อืม แซ่บ อืม อีกหน่วยนะ กินไม่เลยดิ นี่นี่ดีกว่า <laughs> กินกับอันเกลือพริกไทยแม่มากกว่าแซ่บ อืม แซ่บ